สวัสดีค่ะนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ วันนี้แม่ควานก็จะมาป้อนนะคะ ออเดอร์ของคุณแม่เรวดีนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ผลไม้นะคะ ในวันสงกรานต์ของน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ 300 คะแนนนะคะ กราบขอบพระคุณแม่เรวดีมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กของเรานะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนานะคะ คุณแม่จ๋า สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ คุณแม่คะ ขอให้คุณแม่ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คุณแม่จ๋า เดินทางไปทางไหนก็ขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ที่นะคะ เมตตานะคะ ป้อนผลไม้นะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กในวันสงกรานต์นะคะ คุณแม่จ๋า นะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ คุณแม่จ๋า เดินทางไปทางไหนก็ขอให้คุณแม่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คุณแม่ประกอบกิจการการงานอะไรก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่คะ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า กุ๊กกิ๊กได้ทานผลไม้แต่เช้านะคะวันนี้ กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ คุณแม่คะ คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ที่เมตตาที่เอ็นดูนะคะ ครอบครัวน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ คุณแม่คะ เสมอมาค่ะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ได้กินหญ้ากองใหญ่ๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า พ่อควานไปเกี่ยวหญ้ามาให้กินแต่เช้าๆ แล้วก็อาบน้ำแต่เช้าๆนะคะ เพื่อเตรียมตัวสแตนด์บายรอนักท่องเที่ยวนะคะ เมื่อวานก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ เมื่อวานไม่ได้รับนักท่องเที่ยวนะคะ สำหรับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ ก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งวัน วันนี้ก็จะได้สแตนด์บายรับนักท่องเที่ยวนะคะ เมื่อวานก็บางเชือกก็ได้ห้ารอบนะคะ คุณแม่จ๋า ได้กันแค่ห้ารอบนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ที่เมตตาน้องนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ คุณแม่จ๋า วันปีใหม่ไทยเนาะนะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่เรวดีเป็นอย่างสูงเลยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ สวัสดีค่ะ